สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วังคำแฟมิลี่มาจับปลาครับมาพาปลาพี่น้อง สุดยอดเลยคนนี้ บ่ท่านลงนะครับมันหนาวครับเดี๋ยวให้เพิ่นลงซะก่อน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมบรรยากาศพี่น้องชาวบ้านคำคานาตาลนะครับ ตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยนะครับลงปลาครับห้วยยังก็ห้วยกกม่วงเนาะ อันที่เขาเจ้าบ่ยกนี่คือบ่หยังนะครับ มันยังบ่มีป่าเลย <laughs> นี่ครับเอายกแล้วยกแล้วยกแล้ว เดี๋ยวได้ได้บ่ตุ้ยนะครับปลาใหญ่ อ่าน ได้บักหอยหน่วยหนึ่ง มันยังบ่แตกยังบ่แตก เอานี่ใกล้ๆนี่รุ่นทำแม่ใกล้นี่ อยู่โฮมพร้อมแม่โอ้ได้การครับ ได้แต่บักหอยกับปลาซิว ปลาดุกหลายๆไปใส่บ่ปลาดุกหลายๆ โอ้ เมื่อกี้มันบ่อนอยู่นี่นะ หาจักปลาอย่างเลยเบิ่งบ่เป็น โอ้บรรยากาศพี่น้องเฮานะครับ ยอดสะดุ้งผู้ใดได้ปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ไปบ่ได้แล้วมันไก่ทายบ่ทัน อ้อน ปลายังกันนะ ปลายังกันนะบ่อนนะ ปลาขาวบ่ ฮะไป ปลายังครับ ย่อบ่ได้ย่อบ่เห็นบ่เห็นแม่นีครับแม่นีของเราตอนนี้ มันยังบ่ลอยผ่านมาเดี๋ยวมันเมื่อยก่อน <laughs> อีกไกลกับวานอยู่น้ำมันนี่แล้วก็ได้กินอยู่เด้อน้ำมัน นี่เดี๋ยวบ้อนตลอดหนาสะดุ้งเอาไหมครับนี่ บ้อนเขาหรือบ้อนออกน่าจะบ้อนเขานะ สะดุ้งบ่หอดมัน ตั้งลงไปอีกบ่ได้บ่
มันเลิกแล้วค่อยลงไปแล้วมันเลิก
บ่น้ำมันบ่แห้งเนาะ
ปีมาเทียบเข้า มันส่งส่ง
ปิงโอ้บ่เนี่ยเหยืองเนี่ยมัน อ่านมุดแล้วพุ่น อ๋อรุ่นเพิ่นขับขาสีปังงางแล้วพุ่น ปลาคอใหญ่บ่เนาะ พอล็อกบ่ <coughs> เป็นได้ครับผลงานเป็นได้โซ่แน่โซ่แน่ อ๋อตัวใดการได้การตัวนี้ เอาขี้ตมโอบจังหน่อยละ ใส่เตาไฟเลยครับพ่อนี่ คักปันหยัง ผมลงทางผิดว่าจากผมมาทางไหนเมื่อกี้ ผมไปลงทางผม จำทางลงบ่ได้เดี๋ยวไปอ้อมไปเฮือนผู้ใหญ่พุ่นน่ะ
หาบ่อนนี่แหละลุงแจ๊ค เอาแหมานี่
เออ บ่อนอยู่เรื่อยจังนี่ มาจักปลาหยัง บ่อนคนเบิ่งบ่เป็นเนาะ เอ้า นี่ถืกแล้วแม่นี่ โดดจัดลงกิน รอดบ่ เอ้า ปลาใหญ่ที่สุดในโลก ปลาคาบของพี่น้อง
แงนสิได้ผมไม่เป็นปลาซิว ปลาซิวในทางหลังทางนี้มันบ่มา ความมามึงค่ะ
พ่อใหญ่อันไปไสน้อพ่อใหญ่
กูไปพยานมันมาทางนี้ แง่
บรรยากาศดีๆ ครับ
10 บาทแล้วปลาซิว ว้าว ปลากระป๋อง
เอ้ย บ่อนแล้วแม่นี่ เอาแม่ แม่นี่ มันบ่อนแล้วนี่ มันสิเข้าสะดุ้งบ่ มีโอกาสอยู่ คันมันมาทางหน้านี่เข้าเด้ อันยามันกลับหลัง เด้หันแม่ เด้หันเข้าเด้ ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมพี่น้อง
เสื่อม
บ่อนใส่สะดุ้งมันบ่เหลือละ
สงสัยมันตาบอด
อ่าน ดองไปทางหลังแม่นี่นั่น เออ อ๋อ สองแล้วบ่ผลงานฮะ เอาอีกพ่อ โชว์ โชว์อีกนะ โชว์อีกนะ ปลาเด้อ ปลาดุกบ่ เออ แน่นอน แน่นอน ฝีมือ ครับ กะซ่างพอดีป่นแซ่บ นี่ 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 เอาแม่พ่อนี่ เอาแม่นี่ โอ้ บ่อนใหญ่ตัวนี้ เอาแม่ เอาแม่ เอาละ โอ้ย บ่อยากฮอดปานใด บ่ถือจังได ผมก็เบิ่งบ่เป็นว่ามันไปทางไหน เอา เห็นปลาบ่อนสิขึ้นแล้วเด้อ คึกขึ้นแล้วเด้อ อีก เอาอีกสาม อีกจักหน่อย ไทยจักหน่อย ไทยจักหน่อย เอาแม่พ่อ เอาแม่ ผมว่าบ่อยากถึงกี้นี่ เอา ซ้ำลงไป แต่ผมเบิ่งบ่เป็นดอกว่ามันไปทางไหน หน้าสะดุ้งนี่ละ ยอดเยี่ยมเลย เอ้ย คักบาดนี้ คันอยู่หม่องเก่าแล้วได้เรื่องละ <coughs> พ่อแม่
โอ้ย นางโลเอ้ย ปะลูกเข่งเอาสะดุ้ง ปะสะดุ้งเอาลูกเข่ง โอ้ย
ยังบ่ได้อยู่เสิร์ช จะว่าหลายความนะ
เฮ้ย คนบ่รู้แล้ว
แม่เฒ่าผมหลดบ่ได้แล้วครับ พ่อเสิร์ชเอ้ย คู่มื้อ เออ แล้วละ อ่านได้แล้วแม่ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาขาว โอ้ ฝีมือ ฝีมือ
จับมันนั่งตำมันนี่ยังบ่ได้พอกินอยู่
บัดสุดท้ายเลยจกปลารดติ นะ สองผืนนี่แหละ จักสิเข้าของไผ <laughs>
ขายให้กูเด้อ ขายให้กูเด้อ ปลาดุก พอแจ่วเอาเนาะ
นะ น่าสิมีทุกอาทิตย์อะเนาะ บัดนี้เนาะ เริ่มห้วยนี้แล้ว เอ๊ะ บ่ อยู่ไสครับ โอ้ สิบ่ได้เมือนะ คันมีก็สิบ่ได้เมือ เออ บ่ได้ก็ตามผมนะมักไป ได้บักใหญ่ๆ แน่ล่ะบ่ครับมื้อนี้ ยังบ่ได้ ก็ช่างเอาโต๊ะคอล็อกหั่นแหละ พอดี พอดี พอดีแกงใส่ผักชีเลยนะ
โอ้ย บ่สู้หัวหน้า เออ บ่สู้ดอก ตะพังอีหลี
บ่
ขึ้นตะพังมาบาดนี้
<laughs>
โอ้ย ก็ขว้างอยู่ตะพังอยู่ลงไป
เออ มันแตกดีเด้ ลำบายลงไปแตกดี
ลงไปงมกันพอมันนัด บ่แช่ บ่แช่ของอีก บ่ แช่บ่หยัง เสียแห้งมาพร้อมบ่
ตากแห้งไว้โตเลย
เออ โอ้ คันตากแห้งไปในโตก็ต้องมีเกลือมาใส่พร้อมได้ ใส่
อยู่ในน้ำมันอุ่นนะ ผมก็ได้ลงไปอยู่ในน้ำมันอุ่น
ลงมือเป้ปานนี้หิวตรงนี้ ตายทันพับ
พับพับสิ กันขึ้นมาผัดหนาว น้ำมันหลายกว่าปีกายนี่บ่ เบิ่งคือจะส่ำเก่าบ่พอ
บ่หลาย
เนาะ
กายเพียงห้า
ฮากอันนั้นนะ ผมจำได้ฮาก บ่
น้ำเพียงรถปีกายนี่มัน
ลูกผมก็คือแล่นลงมาคืออ่อน โอ้ เดี๋ยวเบิ่งนำแน่ โอ้ อย่าเพิ่งเอาเด้อ อย่าเพิ่งเอาเด้อ ถ่ายนำแน่ โอ้ ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ ปลาสูดบ่แม่ ครับ โอ้ สุดยอดครับ เพิ่นได้ปลาสูดแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังนะครับเด้อ ผมสิไปหว่านแล้วบัดนี้ เห็นแม่เพิ่นได้ปลาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ